สวัสดีครับ นี่ครับ
ได้ไหมเนี่ย
ดีแล้วครับ
ฮะ ได้ไหม
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
ยังไงต้องล้างนะ
นี่
ยังไงก็ล้างเหมือนเดิมแหละ
โอ้ถอด ไม่มีชิ้นดีเลยครับนี่
โอ้ชิ้นดี
ชิ้นดีสิจะชิ้นไหน
ชิ้นดีเลยมัน
โอ้ชิ้นดีใช่ไหม
ไม่ถอดหรอ
ถอดทุกชิ้นอ้าวพูดอย่างนี้ก็ได้ถอดทุกชิ้น
ชิ้นไม่ดีไม่มีมีแต่ชิ้นดี
<laughs> มีชิ้นดีใช่ไหม โอ้ถอดแบบกระจุยกระจายเลยครับช่างโอ้บรรลัยยนต์
ก็ขอ เพียงเท่านี้ครับรอรับชมคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
ตัวนี้นี่ได้ข่าวว่าจะทำสีใหม่ด้วยเป็นสีชมพูใช่ป่ะ
สีเดิมนี่แหละ
สีดูหุ้ม
สีเดิมนี่แหละ
สีดูหุ้ม
สีดูหุ้ม <laughs> นี่ครับ โอ้ แน่นอนมากเลยครับช่างเก่ง มาถึงก็รื้อเลยครับ
โตเอาอะไร พี่เอาอะไร
ตอนแรกว่าจะไม่รื้อขนาดนี้เนาะ
โคกก็ได้นะ
พี่เอาอะไรครับ
ถามพี่เก่ง
ทำไปทำมาเนี่ยรื้อหมดเลยครับทุกชิ้นส่วนเลย
มอนเตอร์
ข้างในไม่ต้องล้างหรอกจารย์โอ้
พี่มิ้มเอาอะไร
อะไร
ผมจะเลี้ยงวันนี้
<laughs> นี่ครับอยู่กับอเล็กซ์จวด
นี่สมัยก่อน นะสมัยก่อนนี่มันเอาไว้ล้างคอหาล้างส้วม
นี่นะ
โอ้นี่ได้เลื่อนตำแหน่งวะ
ได้เลื่อนตำแหน่งโอ้
จะเป็นตลกก็เอาไว้ถูกระทะเอาไว้ผัด <laughs> ล้างกระทะ
แต่มันขัดเขม่าออก
นี่ครับ วันนี้ล้าง วันนี้เสร็จไหมพี่เก่ง
เสร็จแล้วก็รออีก2 อาทิตย์
เอ้าทำไมรอนานจังอะ
รออะไร
รออะไร รอลูกพี่กลับจากอุบล
ไม่
เขาจะไปส่งรถอุบลเนาะ
เอาก็อะไรมาก่อนก็ได้
โอ้ยไอ้นั่นยังฝาเฟยไม่ไปเข้าลงกลึงเลย
เย็นนี้ก็ไปแล้ว
ไปวันนี้
ฮะ
ต้องไปเย็นนี้เนี่ย
อีกแล้ว
ไม่รู้จะได้ไปป่ะ
จะไปอุบล
งานเข้าแล้ว
ผมว่าพี่เก่งไปดีกว่าป่ะ
เฮ้ยผมไปผมก็ทิ้งรถเลย
เจอด่าทิ้ง
โดดหนีก่อนเลย รถใหญ่
อันนี้ใช้น้ำยาอะไร
ยาขจัดคราบครับ
ช่างอู โอ้
ต้องผสมน้ำมันมาถึง
อันนี้ไม่ต้องเปิดใช่ไหม
นะ
ไม่เปิดหรอกมันเป็นกำมะหยี่
มันเป็นมันเป็นไอ้เขาเรียกเป็นใยแก้วอ่ะ
กำมะหยี่ใช่
อ๋อถ้าเปิดออกมาเดี๋ยวมันนั่นเนาะ
พอเราถอดมานี่เละเลย
อืม
เนี่ยมันยุ่ยแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าล้างแล้วก็ถอดได้ ถอดแล้วก็เบา
อ๋อ
ข้างในล้างได้ไหมเนี่ย
ๆนะ
ได้
ได้ล้างหมด ล้างได้หมด
เนี่ยของผมถ้ามันร้าวเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวนี้เลย
เปลี่ยนเสื้อเลย
อืม
เพราะเหล็กที่เขาหล่อขึ้นรูปมามันนั่นอยู่แล้วเย็บยังไงมันก็ต้องคนมันมีประสบการณ์มีฝีมือจริงๆอ่ะเย็บได้
ครับ เขาบอกว่า มันต้องตีอะไรนะตีปอกสองชั้นอะไรเงี้ย
ที่ปอกสองชั้นก็ไม่ไกลแค่นี้เองสองชั้น
สองชั้นกระสัง นี่ครับ <laughs> พูดแล้วหัวเราะ <laughs> นี่ครับถ้าเครื่องตัวนี้ผ่านนี่โอ้ดังครับช่างเก่งนี่
เบอร์หนึ่งนะพี่น้องเบอร์หนึ่ง
<laughs> ดังแน่นอนเลยครับแล้วก็
เบอร์หนึ่งนะพี่น้องเบอร์หนึ่งนะครับ
คันต่อไปก็น่าจะเป็นคันขาวนะ
เทศบาล รังสิตนะเบอร์หนึ่ง
ถ้าคันนี้ประกอบสำเร็จสตาร์ทเครื่องติดนี่เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนแหวนคันขาวต่อเลยครับ
เดี๋ยวหาเสียงอย่างงี้ เฮ้ยเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่28
28 28พี่เก่งชื่ออยู่ไหน
อยู่ธัญญะ
นี่
อยู่บ้านที่นู่นปทุม
ปทุม
ไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมเกิดที่นู่นผมคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ จัน ช่างโอล่ะคนที่ไหน
คนทุกที่
คนทุกที่ใช่ไหม
ครับผม
ผมเกิดกรุงเทพ
ผมเกิดกรุงเทพครับ พ่อคนปราจีนแม่คนชัยภูมิได้เมียบุรีรัมย์
เก่งนี่พูดแล้วเข้าใจไหมบาทบาทบาท ก่อนนี้มาบุรีรัมย์นะ เด็กบอกสอกกลาวจะกูดจะกูด
<laughs>
ยืนยิ้มเฉย ฟังไม่รู้เรื่องหรอก แม่พามาบุรีรัมย์แม่บอกสอนแล้วก็ไม่รู้จักไม่เอา
เนี่ยเครื่องของผมอ่ะเครื่องตัวเนี้ย ข้างในมันไม่ใช่ตามรุ่นนะ
ฮะ
ไปซื้อนี่
อ๋อมันเทียบมันใช้กันได้หมด
มันมีของ มันใช้ได้เกือบทุกตัวเลย
ใช่มันเทีย บรุ่นกัน ถ้าเป็นของเทียมอ่ะ ของแท้มันก็ได้หลายรุ่นลูกสูบลูกมันก็ได้ตั้งหลายรุ่น
ครับ ลูกสูบนี่มันใช้ของไอ้นั่นอ่ะของ
แหวน
JO5 ไอเนี่ยพวกไอชาร์ปอ่ะ ถ้าไปเอาชาร์ปไปเอาตามรุ่นมาไอ JO8C มาปุ๊บมันใหญ่
ใช่แล้วต้องดูด้วยนะว่ามันมีอุ่นทุกใบไหม มองข้าวอะ ชาร์ป มีอุ่นทุกใบนี่ก็ตามไม่ทันเลย
ไม่ทัน
เงียบกริบ
เฮ้ย
เงียบกำลังคิดอยู่
นี่ไงชาร์ป
หน้าติดไปเฉยเลย
กันลุนหลุด
เอามายังไงเก่งถอดไงถอดหมดเลย
ไม่เป็นไรมันใส่อันไหนก็ได้มันบนล่างมันจะไม่เหมือนกันถ้าอยู่กับ
ได้ไปใส่ปิดล้างมาได้ไงนะ
ประกับมันจะมีติ่งยื่นขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าอยู่ประกับล่างมันจะไม่มีมันจะตรงๆ
พี่มาซ่อมบ่อยพี่ซ่อมเองเลย
ฮะ
เนี่ยเห็นแล้วก็ซ่อมเองได้
ซ่อมเองเลยดิ
ก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่ไอ้ทุนน้อยอ่ะ
อุ้ยเขาก็แถวบ้านผมก็ซ่อมมันเองนั่นแหละรถสิบล้อ
เห็นไหม ทุนน้อยรื้อ 3 รอบอ่ะ4 รอบไม่จบ ไปจบที่ช่าง หมดเยอะกว่าอีก
เยอะดิ จนได้ล่อใช่ไหมล่อเลยตาทีมันได้ล่อเลย
เนี่ยถ้าทำสีมันต้องแกะอันนี้ออกไหมพี่เก่ง
ต้องแกะออก
หรือพ่นทับเลย
หรือพ่นทับก็ได้
เนาะ
ได้หมดแหละแล้วแต่เรา
ต้องทำสีอีกอาทิตย์หนึ่งประกอบเครื่องอาทิตย์หนึ่ง
แต่ถ้าล้างไปมันก็สวยแล้วไม่ต้องทำแล้วล้างไปก็แดงแป๊ดแล้ว
ยกเครื่องอาทิตย์หนึ่ง
ต้องให้มันไหลเข้าไปในรูเนี่ยอาจารย์ พอเวลาเราล้างเนี่ยเช็ดมันก็ออกมาตามรูเนี่ย น้ำมัน อันนั้นก็ปึ้งปึ้งปึ้ง ลั่นอย่างเงี้ย
จารย์โอนี่ออกจากโทนหนึ่งไปนี่ความรู้นี่เต็มกระเป๋าเลยครับ
โอ้ออกจากคนหนึ่งก็แก่แล้วมันเกษียณแล้วผมเลิกขับแล้ว
อันโบราณเขาว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด
<laughs> ขับไมคโครก็เป็นนะครับซ่อมเครื่องก็ได้อีกโอ
มัน้เป็นลูกมือเฉย
สรุปแล้วกลับมาทำที่เดิม <laughs> บอกไปหาประสบการณ์มาบอก ประสบการณ์อัน
ปีนี้ไม่ต้องนั่นเลยเหรอเก่ง
ถ้าเราไม่เดินทางหาประสบการณ์มันก็
ปี
ไม่เป็น
เนี้ยอาจารย์โอไม่ต้องไปนู่นไม่ต้องไปอะไรนะ
ไปไหน
ที่ไปอะไปแล้วนะ
ไปปีนี้ไปกับนู่นรับปากชายใหญ่ไปแล้วนู่น
ฮะ
รับปากชายใหญ่ไปแล้ว
รับว่า
ก็ขับรถเกี่ยว
ขับรถเก๋งให้ชายใหญ่อ้าว
เป็นพลขับ
แล้วไอ้คันนี้ล่ะไอ้
ใหญ่แล้ว
โอ้คันนี้ผมไม่ขับล้อขาดครึ่งอะผมขับ พัง
<laughs>
ไม่ถึงได้เกี่ยวหรอกพัง
ใช่ไหม แล้วใครจะขับอ่ะ
โอ้เยอะแยะลูกน้องแก พี่มิ้มไง
โอ้ยผมขาดเกินครึ่งอีกนะ เช้าเราชักไอ้ที่เช็คน้ำมันเครื่องดูไอออกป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 กโอ้ สาหัสแล้วคันขาว
ของมันนี้เลย
สาหัสสากันครับ
พี่ไม่รีบเทเลยวะ เทมันมีแต่จาระบี
นี่แหละ
โอเชียว
ลื่น ง่าย เนี่ยพี่น้องครับ
<laughs>
ทฤษฎีไม่ต้อง ความสะอาดไม่ต้องพูดถึง
ใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
<laughs>
นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วจะตากไว้บนหลังคาซะหน่อยแห้งๆ
ใช่
เอางั้นเลยใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่มีอะไรตากไว้บนหลังคาก่อน
โอ้ยมีรอกดีมี อะไรเงี้ยมันก็ ตากตรงไหนก็ได้หรอก
มาถึงก็ปอกยัดลูกใส่แหวนจัดยังไงก็ได้ ใส่ไปโลด เขาบอกว่าห้ามอะไรนะตากแหวนตรงกับสลักโอ้ใส่ไปเถอะ
น็อตตัวนี้ก็ใส่ไปเถอะใช่ไหมเหมือนกัน
ใส่ไปเถอะ
ก็เนี่ย
ใส่เสร็จเครื่องติดเราก็กลับบ้านแล้ว
พูดหนุ่มทมด้วยอ๋อวันเนี้ยป่ะ
วันนี้
ที่เหลือก็จะโทรติดต่อไม่ได้
นี่ครับอเล็กซ์จวดเลี้ยงโค้กครับวันนี้ โอ้สุดยอดเลย
โอ้กินอะไรกินโค้กแล้วกินสปอนเซอร์เนี่ย โอ้กินแฟบป่ะ
สำคัญนี่ว่าเนี่ยมันหงายท้องเนี่ยมันล้างรูน็อตฝาเสื้อสูบไม่ได้
มันต้องเอาลงใหม่อีกใช่ไหม พอเราถูตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาลงแล้วก็เกาะโซ่ใหม่ ล้างอีกครั้ง
จริงต้องวางขึ้นแนวตั้งเลย
อ๋อ ของผมไอ้ตัวที่ ไอ้ตัวกรองมันคนละอย่างกันกับของเสียตินดิ
กองอะไร
ไอ้ตัวที่ว่ามันรั่ว
มันหมุน มันหมุนแล้วมันฉีดไม่ค่อยออก
เอาไม้ปักไว้ดิ จะดูเอาไม้อะปักไว้อะ
แป๊บมาเสียบไว้ โน่น <laughs> โอ้ เฮ้ยจานโหล้างสะอาดเลยเว้ย เจอแปรงไอ้นั่นเข้าไปแปรงพิเศษ
<laughs>
แปรงกลับใจ <laughs>
มึงนี่ก็ดื้อยิงเลย
นี่นะไม้อะปักไว้เลยปักในรูอะ ทำให้ดูดิพี่เก่ง
โง่
ฮะ
ทำไม่เป็น
<laughs>
โง่เราแป๊บ
เนี่ยไม้เนี่ย ไม้ไผ่เนี่ยเสียบเลยปักปึ๊ก
เหล็กนั่นน่ะจานโหนั่นน่ะที่ปักไว้ในรถ ปักไว้เฉยๆไม่ให้มันหมุนนี่มั้ง เฮ้ยล้างเร็วๆเลยสนิมขึ้นแน่นอน
น้ำมันมีกลัวทำไม
<laughs>
รวมขึ้นในปั๊มนี่ในรูน่ะปั๊มน้ำมันเครื่อง
เหรอ อ๋อ
ต้องตอนนั้นเราต้องเอาห้องน้ำมันลูบไว้
ถ้า
รูปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นน่ะ
ไหนตัวไหน
นั่นน่ะรูนั่นน่ะที่เป็นวงรีนั่นน่ะ เบ้าใหญ่ๆ
อ๋อ อืม
มีสองรูเล็กข้างใน
ถ้าเอาเหล็กมันจะนั้น
ปักตรงกลางเลยจาน
จะโดนเหล็กดิ
เดี๋ยวมันหมุนเนี่ยเดี๋ยวมันพาโซ่ไม่เข้าปักเข้าไปในรูในกระบอกเลยนั่นแหละปักคาไว้เฉยนั่นแหละการมันหมุน
ปักในรูเลยอ่ะ
มันจะไม่เป็นรอยป่ะ
เป็นล้อเป็นไรมัน
ปอกมันมีปอกอยู่
ปอกมันอยู่ที่อื่น เนี่ยวางไว้เฉยนั่นแหละ
หมุน หมุนเหมือนเดิมอย่างนั้นน่ะ
หมุน <laughs> มีค่าอะไร
เออหมุนน้อยหน่อยแหละ
นี่
ไม่แต่ปักให้มันลงไปในดินน่ะปักตรง
เออ
อย่าปักตรงกลางดิต้องปักตรงไอ้นี่มันไม่หมุน ฮะ
อ้าวยังไงครับนี่เราหมุนแบบสม่ำเสมอที่นี่
เนี่ยปักตรงข้างดิปักริมอ่ะ
<laughs> อีกทีเถอะ ทีนี้เครื่องแพงมากเลยเนาะ ซื้อไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกถ้าเป็นตัวนี้ด้วยยิ่งแพงเลยเนี่ย
แต่เนี้ยมันยังดีหน่อยที่ว่าเครื่องมันไม่เคยน้ำแห้ง
ครับ
โอ้
เครื่องมีปอกสูบมันดีอย่างเงี้ย
หากูขี่มึงเลย
เฮ้ยเนี่ยตะมิมแกก็ถือยันเอาไว้ เออมานี่มานี่ไม่ต้องปักเอามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวผมยันไว้ให้
นี่
นี่อะไรอ่ะนี่ คนฉลาดมักเป็นเหยื่อของคนโง่ คนฉลาดต้องทำให้ดู
ใช่เราทำไม่เป็นก็เลยไงพี่โง่โง่พี่ไม่ฉลาด
พวกมึงเนี่ยโง่ ต้องให้กูทำให้ดู
อ้าวหมุนอีกแล้ว โอ้น้ำมันแรงจริงเนาะ ดีกว่าเก่าอยู่ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ